ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับปั่นป่วนฟรีสไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น
เป็นการละเล่นของ
คนสมัยก่อน
เด็กสมัยก่อนนะครับ แต่สมัยนี้ก็เล่นได้
เป็นลูกอะไรคะ
หลายๆท่านอาจจะเคยเล่น แถวภาคเหนือห้องมะกอมนะครับ กอม
ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ
หน่วยบัคเบอร์เพราะมัน โฟกัสในปุ๊บนี่นี่อุปกรณ์ก็มีนี่ นี่ครับเด็กยุค90อาจจะรู้จักครับนี่คือปืนอัดลม สมัยก่อน มาแล้วก็มาเริ่มกันเลย
อันดับแรกนะคะเราก็จะเอาลูกมะกอมนะคะ ใส่ลงไป
แต่ก่อนหน้านี่มันจะมีอยู่ในนี้อันนึงแล้วครับ มันเป็นอูดหูตำบลไว้แล้วก็ อันนี้ดัน
นี่นะคะ
มันไล่ลมกันไป เตรียมตัว
1 2 3
นี่ ยิงเสียงค่ายปืนเลยนะครับ มาลองกันทำแกนหนึ่ง
นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปที่รูใหญ่ๆ
บรรจุกระสุน
แล้วก็ทุกคนอาจจะไม่เห็นเพราะว่ามันจะอยู่
มาอยู่ตั้งในทั้งแกนหนึ่ง
ด้านในนะคะ ก็จะมีดัน
ไปเยี่ยม
1 2 3
ว่าย
มันอาจจะไม่ออกนะคะ
<laughs> นี่มีควันด้วย โอเค
ก็สำหรับวันนี้นะคะปั่นป่วนฟรีสไตล์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอแค่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ทีพีนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากปั่นป่วน channel นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ